ความรักไม่ใช่เรื่องของการครอบครอง แต่คือการเข้าใจว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างไร สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ สัปดาห์นี้หัวใจของคุณมีพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ การวางแผน และการปรับสมดุล ไพ่ของคุณทั้ง3ใบกำลังบอกว่า ความรักในช่วงนี้กำลังขยับไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีเรื่องให้คิด แต่คุณจะรับมือได้อย่างสง่างาม ไพ่ใบแรก The Magician คือพลังแห่งการสร้างสรรค์และการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจรู้สึกว่าความรักกลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากช่วงที่เงียบไป คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง เป็นคนที่มีเสน่ห์ ฉลาด และทำให้คุณรู้สึกอยากเปิดใจ ส่วนคนมีคู่ ไพ่ใบนี้หมายถึงการเริ่มต้นบทใหม่ในความสัมพันธ์ การกลับมาสื่อสารกันดีขึ้น และรู้วิธีเติมพลังให้กันและกัน ไพ่ใบที่2 3ไม้เท้า แสดงถึงการมองอนาคตและการวางแผนในความรัก คุณอาจกำลังคิดถึงอนาคตของความสัมพันธ์ เช่น การพัฒนา การขยับสถานะ หรือการทำสิ่งใหม่ๆ ร่วมกัน ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงช่วงเวลาที่คุณเริ่มเห็นผลของความพยายามในความรักที่ผ่านมา คนโสดอาจได้เจอคนที่อยู่ต่างถิ่น ต่างที่ หรือต่างแนวคิด แต่มีพลังดึงดูดที่เข้ากันได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ และไพ่ใบสุดท้าย2เหรียญคือพลังแห่งการปรับสมดุลและจัดการสิ่งรอบตัว ในขณะที่ยังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ คุณอาจรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตยุ่ง งานเยอะ เรื่องรอบตัวเข้ามามาก แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจัดการได้ แค่ต้องให้เวลาทั้งงานและความรักอย่างพอดี ความสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้อาจไม่ได้มีช่วงเวลาหวานชื่นมากนัก แต่จะเต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน สำหรับชาวกันย์ ความรักในสัปดาห์นี้คือความสมดุลระหว่างหัวใจกับชีวิตจริง คุณกำลังเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามควบคุม แต่คือสิ่งที่ต้องค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เข้าใจ ไพ่กำลังบอกว่า หากคุณเปิดใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นอย่างเงียบๆ แต่มั่นคงแน่นอน สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวกันย์มั่นคง สดใส และเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักที่สร้างด้วยตัวคุณเอง